โอ้โหยโอ้โหย อ่าวันนี้เราไม่เล่นต่างชาติอ๋อซูเปอร์เต็ม อิชิบหาย อืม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  เฮ้ย เหนื่อยใจจริง ฮัลโหล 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 ไอ้เหี้ย อืม ไป let's go โป๊ะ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  เอาเฮ้ยไม่ปิดประตูวะ คุยอะไรครับคุยอะไรครับ อืม แดกเข้าไป กระสุนอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงแดกไป ไปเพื่อน เฮ้ยเราด้วยเพื่อนเราด้วย โอ้โห เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ยี่เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล มันก็ปืนเดิมดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โปกาดเข้าไป เยี่ยมเฮ้ย อ่าวไงเพื่อน กาดกาดกาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ดำเหี้ย มาทำไมครับมาทำไม เออยืนทำเหี้ยอะไรครับไปตายให้หมด อ๋อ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  เฮ้ยได้กับต่างชาติเว้ย ฮัลโหลเพื่อนเฮ้ย อะไรอะ อิกระบาลไปหนึ่งดอก อิงกระบาลไปอิงกระบาลไป เฮ้ยเราด้วยเพื่อน เอ้ย ไป ไป เฮ้ยตรงนี้อันตรายใช่ไหม ก็เปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดกันให้เพื่อนนะครับ เฮ้ย กูรอตรงนี้แหละ อ้าวอ้าว อ้าว เฮียอุ้ย ปาดปาดปาด เฮ้ย บักมาเนี่ยเฮ้ยเกินไป เฮ้ย โอ้ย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 บิวเพื่อนมันนายไม่ขึ้นมาเพื่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยโอ้โหมาเป็นกองทัพเลย เยอะไปไหน เฮ้ย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ยมันเยอะจังวะ อืม โอ้ โอ้เราช่วยยิงอยู่เพื่อนช่วยยิงอยู่เพื่อนช่วยยิงอยู่เพื่อน เฮ้ย พี ดี อาร์ ดี มาช่วยหน่อยเพื่อน เอ้า เฮ้ย อ๋อรู้แล้วไป let's go เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ไปไม่ได้วะเฮ้ยทางนี้เอง อืม เฮ้ยเอ้า ช่วยกูด้วยเพื่อน มองไม่เห็นว่าเพื่อนโอ้กำ Thanks guy โบะ อืม โอ้ยขยันอุ้ย อีกแล้วเฮ้ย ช่วยกูก่อน เบลเพื่อน thank you guy เฮ้ยบิวเกะกะไอ้เหี้ยนี่ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เยี่ยมระเบิด อ้าว ไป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  ลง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 กูไม่อยากอยู่หลัง เฮ้ย อ้าว ให้ไปกดเหี้ยอะไรวะ เหมือนมึงรีบอะไอเวน เหมือนมึงรีบอะไอ้เหี้ยไม่รอกูเลยนะไอ้ฝรั่งโอ้ย โอ้ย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  ต่างชาติไม่รอกูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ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 กูยื้ออยู่กูยื้ออยู่ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ โอ้ยเหี้ยไปก่อนเขาเลยโอ้โหเอาระเบิดไปแดก ไปเพื่อน เอาไม่ระเบิดวะ โอ้ระเบิดสักที โอ้ยน่ารำคาญต่อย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  อืม ไอ้เหี้ย อ๋อเข้าทางนี้ เออ ไอสัตว์นี่แม่ง เพื่อนมาเลยเพื่อนเฮ้ย น้องโคชาเลยเหรอ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  ตายใจสัตว์ มึงทำอะไร ตายไหมมึงจะฮิวกูทำไม โอ้ยมาดิเพื่อนโอ้ เข้ามา เข้ามา เข้ามาดิเฮียเขารอมึงคนเดียวเนี่ยอุ้ย ปิดประตูไม่ได้ เยี่ยม เฮ้ย